สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็สิมา ตามเอาตัวเด็ดนำแม่เข็บเนาะมื้อนี้เพิ่นพอดีพอดีมาพ้อเพิ่นล้างถ้วยอยู่เนาะ หาจังหวะบ่ได้เพิ่นว่าคันบ่ ล้างถ้วยก็สิบ่แล้วเนาะเพิ่นก็เลยบ่อยากเคิกก็เลยมาถามเพิ่นอยู่นี่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็
มาตีแต่ยังมาเศร้า
มาตามตัวเด็ด ได้ตัวใดเนาะงวดนี้
งวดนี้ก็ได้
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดละ อีหยังหกสอง
เก้าเจ็ดหกสองที่
อืมห้าศูนย์
อืมห้าศูนย์เนาะ เก้าเจ็ดหกสองเพิ่นว่า
มากที่สุดเก้าเจ็ดเด้อ
เนี่ย
พูดเลขเลขอีสานมาพี่เลขอีสานนะ
แม่แม่เข็มแม่เข็มว่าศูนย์เก้าเจ็ดที่
เอาสามตัว
อะไรเนี่ย
ครับ มื้อนี้ก็มาขอตัวเด็ดนำเพิ่นเนาะ มาขอนำ
เป็นอะไร
แม่ครัวเพิ่นล้างถ้วยอยู่นี่ล่ะ อยู่บ้าน
อ่ะยายใส่มาทำได้ค่ะ
ดงตาวเนาะ อยู่บ้านดงตาว
เอาแม่ยังผู้ใดโพสเทศ
เพราะว่า
ทำได้ค่ะ
ก็คือว่าว่าบ้า
ยายใส่ทำ
เพราะว่าแอดก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกดูเนาะก็เลยได้มาตามเอาตัวเด็ดนำเนาะ มาตามเอาตัวเด็ดนำมื้อนี้ก็เลย พอดีพ่อเพิ่นล้างถ้วย
มานั่งเอาฮอนมองล่างสวยดีละ
แม่น
เพิ่นสิเป็นการเป็นงานเนาะวันที่ยี่สิบนี่เพิ่นสิวางศิลาฤกษ์พอดีเป็นการเป็นงานก็เลยล้างถ้วยเตรียม
แอปจำได้
ถ้าสิโศกสิมีโศกมีลาบนั่นเด้หมู่บุญนี่
เตรียมทุกๆอย่างไว้เนาะ เพิ่นเตรียมทุกอย่างไว้ก็เลยได้มาสอมาถามเอาตัวเด็ดนำเพิ่นเนาะ
เอาเอง
นี่ล่ะ
ค่ะ มาทำไมมีด
ถามตัวเด็ดตัวดีมื้อนี้ก็ หลายมากหลายหน้าหลายตาเนาะครับเนาะ
ถามหลายคนกับหลายตัวได้เลย
เอา
อยู่นำกันนั่นล่ะอยู่นำคุณสมเปรี้ยวนั่นล่ะ
ไวมาทางสมคุณสมเปรี้ยวได้ตัวใดก็บาทนี่
อืม
ได้ตัวใดบาทเอาคนละตัวเอา
คุณสมเปรี้ยวเหรอ คุณสมเปรี้ยวนั้นมัก
มัก
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเนาะ นี่คุณสมเปรี้ยวเพิ่นได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เลขโทรศัพท์สั่นนะ
นี่แม่เข็มว่าเลขโทรศัพท์สั่นว่าสั่น <laughs> หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะครับผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
แม่น
เมื่อนี้ได้ มาลุ้นนำกัน วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาเนาะวันที่สิบเจ็ดกุมภาเฮามาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน ได้มาจังไดเลขเก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ฝันบ่
เอากบทองมันเด
กบทองเป็น
กบกับเก้ากบมันไม่ตัวเดียว
กบสีทองเบิ่งแล้วบ่ กบสีทองเห็นแล้วบ่
บ
กบสีทอ่ง สีทองจริงนะไม่ใช่เหลืองนะ
ในในบ่อเนี่ย วันนั้นค่อยจับมา
ทองเลย
อ๋อ
มันนั่งเข้ามาอยู่ประตูโค้งอ่ะ
โอ้
สีทองเลยนะ
อยู่วัด
กบสีทอง
ไม่ใช่กบเหลืองนะกบทอง
กบสีทองเลย
บาดนี้เป็นเป็นตัวเลขอยู่นำบ่เป็นตัวเลขอยู่นำบ่
แต่อยู่นอกวัดศักดิ์สิทธิ์
เป็นตัวเลขบ่
เขาก็แปลเอาแล้วเนาะกบกับเก้า
บ่เร็วเอามา
โอ้กบเก่า
อยู่นอกวัด
กบตัวหนึ่ง
กบตัวเดียวเนาะ
อืม แล้วเป็นเก้าหนึ่ง
เป็นกบสีทองอย่างดีเด้อ
โอ้กบสีทอง
มันอยู่ในวัด
เจ็ด
นั่งอยู่อันมองหน้าประตูโค้งไหม
อืมแล้วเป็นเก้าหนึ่งบาดนี้
ตัวใหญ่ๆนั่น นั่นอยู่ในอ่างกับมีพาคนไปเบิ่งกบใหญ่เนี่ย
อืม
กบสีทอง
กบสีทองโอ้กบตัวหนึ่ง
ยังเอาไว้ที่อ่างอยู่เลย ไม่รู้มาจากไหนนั่งอยู่หน้าประตู
เก้าเก้าหนึ่ง
นกยูงนั่นเด้
โขง
<laughs> เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ไปส้มอยู่ดอกเดี๋ยวที่ไปส้มอยู่ดอก
อาจารย์มืดเพิ่นไปเฮ็ดอันอยู่อัน
ครับเมื่อนี้ก็พอดีมาได้ตัวเด็ดตัวดีน้ำเพิ่นเนาะเมื่อนี้ก็
บ้านดงรัง วัด
ขอตัวเด็ดตัวดีทั้งสองคนเนาะผู้เพิ่นฝันดี
จ้า
อ่านทางนี้ก็อวยมาทางนี้ได้บานอวยมาหาแม่เข็มได้บานนี่ ก็ตัวเก่าแม่นบ่
แม่น
ตัวเก่าย้ำอีกก็ดูว่านี่ย้ำอีกดูว่าตัวใดแท้ก็ลืมหมดละ
อ้ายเลขสองตัวเลขเลขนั้นสองตัวนั้นเก้าเจ็ด
เก้าเกต เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ก่อน ไปไปเช็ด
ครับแม่เข็มเพิ่นก็ว่า
มันไม่มีที่วาง
ได้เก็ดเออได้เก้าเก็ดเนาะครับเนาะ นี่แม่เข็มเพิ่นได้ตัวเทิงเนาะมีสองหางมือนี่
ลาพุ่นละ
ของ แม่สมเปรี้ยวติ แม่สมเปรี้ยวที่เขาว่างได้ก็
ฮะ
สมเปรี้ยวติ เพิ่นได้เพิ่นได้เก้าหนึ่งเนาะ เพิ่นได้เก้าหนึ่ง
บอกที่เด็ดเด้อเด็กลางตัวเดียว
ครับเป็นสองหาง
ต้นล้วน
ผู้ยืงเทิงได้ตัวใดเนาะผู้ยืงเทิงบัดนี้
แปดสองค่ะ
โอ้ได้แปดสองโอ้
ถามหลายคนหลาย
โอ้ได้
คืนนี้ก็ฝันดี
ตัวแล้วสิบอกให้
ได้เลขได้เลขสามหางเนาะครับมื้อนี้แปดสองว่าซั่น
นะคะ
เอาตามหากันเลย
เออตัวเดียวโดดตัวเดียวโดดโดด แล้วก็เจ็ด เจ็ดสองอ่อนสองเออเจ็ดสองห้า
ครับนี่เนาะครับเนาะ
เสือฝันเกี่ยวอยู่
ได้เ
เออเจ็ดสองห้าเด้อ
เด้อ
ก้าเจ็ด
ตัวหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดสองเนาะ ได้คนละหางละหางเนาะ
ลองเบิ่งโลดลองเบิ่งเพิ่นบ่เสีย
มาลองเบิ่งเนาะครับเนาะมาลองเบิ่ง
แนว เออเป็น
แอด
แนวทาง
เออ
แอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง
ซื่อๆ
เขาเลขไป
เฮามาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน
ก็ ก็จับใส่กันโลด
เมื่อนี้ เพิ่นเป็นบุญเนาะครับเมื่อนี้ก็เลยสวนเสฮากันมวนมวนกันทั้งได้เลขได้หวยเนาะ
เจ็ด
ได้ลอตเตอรี่ได้ ตัวเด็ดเด็ด ไปซื้อลอตเตอรี่นำกัน ครับเมื่อนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะ
สองมันเลขล่าง
มาลุ้นนำกัน นี่เนาะครับเนาะ แปดสอง
เดี๋ยวหนูเบิ่ง
เก้าหนึ่ง
หกสอง
เก้าเจ็ดเนาะมาได้น้ำแม่ครัว
เป็นยังว่าแปดสอง
เพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างซ้ำอยู่เนาะ
เอาตัวเดียวเลยโดดๆก็ยังบอกแล้วว่าฝันดีแล้ว
เมื่อนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เข้ามาชมในคลิปของแอดสังวาลงานปั้นเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางนี่ล่ะ เมื่อนี้ก็แล่นมาถามเอาตัวเด็ดก็พอดีแม่ครัวเพิ่นก็ล้างถ้วยอยู่เนาะ
นี่
ก็ติแยกแยะไปถามก็เพิ่นก็ได้มาทุกคนอยู่นี่เนาะก็เลยเอาร่วมกลุ่มกันเลยเนาะครับเนาะสามหาง
เอาเบิดทุกคนหั่นล่ะ
เอาร่วมกลุ่ม
ทางผู้ใดถือก็เอาเพิ่นนั่นล่ะหั่นน่ะ
ผู้ผู้ทางนั้นก็บ่ได้ยักตัวตัว
เลือกเอารถจ้ามักตัวไหนก็เลือกเอารถ
<laughs> ครับนี่เด้อ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เฮานี่ล่ะ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
นี่ผู้เพิ่นได้แปดสองเนาะเทิงนี่ฝันว่าจังใดก็คือว่าได้แปดสองฝันว่าจังใด
ฝันม นำทางซื้อเลขแปดสองแล้วฝันว่าเห็นเขาขางูเหลือมใหญ่นำทาง
โอ้ขางูเหลี่ยม
แดงจึ้งเครื่อง
ขางูเหลี่ยมใหญ่
ป้า เลขเขาหรอกตัวนี่ขอว่า
อืม ย่างมานำทางก็เลยเลยอั่นเห็นเขาเจ้า
งูเหลือมใหญ่เขาบ่เห็นคนขาเราเห็นแต่มันห้อยเขาขาเลือดแรงจึงครึ่งอยู่หลังมัน
อืม อืม
บาดนี้จักผู้ชายผู้นี้มาแต่ไสมาถามข่อยว่าเจ้าเอาเจ้าอยากได้ยาดีนี่บ่แม่นบ่ว่าซั่นเอาก็อยากได้เนาะนี่เอาแมวซั่นมาแต่น้ำงูนี่ล่ะมาแต่ระยองมันวาจั่งซี้
เออ
เออข่อยก็ได้เอานั่นข่อยก็เลยฝันดีแล้วข่อยว่าเอาของมา
ย่าหน้าวันที่สิบเจ็ดเดือนสอง
เออ
ให้เลข
ได้ได้ตีเป็นแปดสองติ
บ่แล้วข่อยซื้อเลขแปดสองมาแล้ว
โอ้ซื้อแปดสองมาแล้ว
แม่น
เดือนสองอันนี้มันสิบเจ็ดหนึ่ง
ข่อยเลยฝัน
ซื้อแปดสองก็ซ้ำได้แปดสองแล้วเนาะท่านผู้ชมมาซื้อน้ำเพิ่นเนาะ
เออมันก็สิมาตัวนี้ตัวข่อยว่าเขาของไม่ข่อยหรอกแหม
โอ้หั่นละ
ยาดีพุ่นเด้เดี๋ยวนี้มาน้ำงูพร้อม
นั่นแล้ว เพิ่นซื้อแล้วแล้วเพิ่นก็เลยฝันเนาะ
อืม
ครับมาลุ้นน้ำกันเนาะเพิ่นได้แปดสองเนาะ
นั่นล่ะ
มาลุ้นน้ำกันงวดนี้คงที่เป็นโชคใหญ่น้ำเพิ่น
ซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อยามเว้นนี่ยามมื้อแลงได้ฝันนะ
เฮาก็มาลุ้นน้ำกัน นี่ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อมว่าซั่น
ได้
งวดนี้เนาะวันที่สิบเจ็ด
ลอตเตอรี่สามใบ
วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์งวดนี้ล่ะ ครับขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เขามาชมในคลิปของแอดเนาะ ขอให้ สุขโศกมันหมานน้ำกัน ครับ สวัสดีครับสุขโศกมันหมานงวดนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
มันบ่เคยฝันจักเที่ยแหม